And 4หลัง 5 6 7 เซต2ไป go and ใช้ปากช่วยหายใจ and sumo 2 3 and 4ลง
ไม่ต้องกลัวว่าไม่เป็นโนราจะทำตามจนครบ 20 นาทีได้หรือเปล่า เพราะว่าคลาสออกกำลังกายจากท่าโนราค่ะ โนรา X Thai Fit มีตั้งแต่ท่า basic ไปจนถึงท่าระดับสูงค่ะ เขาปรับประยุกต์มาจากท่ารำพื้นฐานนะคะ อย่างเช่นท่าสอดสร้อยมาลา ท่าเขาควาย และท่าเทพนมค่ะ แม้แต่ละท่าเนี่ยออกแบบให้ทำตามง่ายๆ แต่ดูจากสีหน้าคนเรียน มีเสียเหงื่อกลับบ้านไปตามๆกันนะคะ บางคนเนี่ยเป็นครูสอนมวยไทยค่ะแข็งแรงมาก แต่ว่าไม่เคยฝึก balance ก็เกือบจะเสียหลักเมื่อต้องทรงตัวด้วยขาข้างเดียว ก็ทำให้เห็นค่ะว่าต้องใช้ทั้งความสามารถและการฝึกฝนร่างกายนะคะ กว่าจะเป็นนักแสดงโนราตัวจริงค่ะ ซึ่งโนราท็อปจากคณะเฉลิมประภาจังหวัดปัตตานี ที่มาร่วมถ่ายทอดท่ารำโนรากับครูเฟี้ยว มาดาพรน้อยนิด จากกลุ่มไทยฟิตสตูดิโอที่มีแนวคิดต่อยอดนาฏศิลป์ภาคใต้ สู่ท่าออกกำลังกายร่วมสมัย ได้รับความสนใจจากผู้เรียนชาวไทยวัยมัธยม ไปจนถึงชาวต่างชาติที่ไม่เคยรู้จักโนรามาก่อนค่ะ
รู้สึกว่าวัฒนธรรมไทยมีความสำคัญอย่างต่อเนื่องค่ะแบบว่าไม่ได้จางหายไปไหนจากไทย แล้ววันนี้ก็คือเห็นโนราไทยฟิตค่ะ รู้สึกว่าแบบโนราไม่ใช่แค่รำอย่างเดียว โนราสามารถทำได้หลายรูปแบบทำได้หลายอย่างค่ะ แม้แต่การออกกำลังกายหนูไม่เคยคิดเลยว่าโนราจะสามารถออกกำลังกายได้จนมาถึงวันนี้
That aspect, everybody knows Muay Thai, Muay Boran. Nora could also be used in the same way, and in terms of dance,
ขณะที่ครู สอนมวยไทย ชาวอังกฤษนะคะ บอกว่าในฐานะที่เขาเป็น
can also be used as a kind of
ชาวต่างชาติและสอน มวยไทยให้ชาวอังกฤษมากว่า
a beacon,
20 ปีค่ะ
you know what I mean, like an example of another aspect of Thai culture.
เขาอยากเห็นโนราเป็นที่ รู้จักแบบเดียวกับที่คนทั่วโลกรู้จักมวยไทยและ
It should,
มวยโบราณ
so therefore
ว่าเป็นอีกมิติหนึ่งของวัฒนธรรมไทยที่น่า
it should be promoted. Okay, simple as that.
เรียนรู้นะคะ เพราะว่าสำหรับเขาโนรามีความโดดเด่นเรื่องท่ารำที่สวยงาม แต่คนนอกเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักมากเท่านาฏศิลป์หรือว่ารำไทยค่ะ
ปึ๊บก็เก็บเท้าก็1 2 3กระโดดปึ๊บซอยเท้าหมุนครับ
กลุ่มไทยฟิตค่ะใช้เวลา 1 ปีฝึกฝนท่ารำกับพ่อเฉลิมแก้วพิมพ์ หัวหน้าคณะโนราเฉลิมประภา เพื่อเรียนรู้ท่ารำที่ถูกต้องตามแบบแผนนะคะ และผ่านการขึ้นแสดงบนเวทีจริงมาแล้ว ทั้งหมดบันทึกผ่านสารคดีสั้น ซึ่งได้ทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ การประยุกต์ท่าออกกำลังกายจากท่ารำโนรา อาศัยพื้นฐานความรู้วิทยาศาสตร์การกีฬาด้วยนะคะแต่ละท่าเนี่ยผ่านการออกแบบโดยนักวิทยาศาสตร์การกีฬา เพื่อให้การออกกำลังกายเนี่ยครอบคลุมทุกด้านค่ะ ทั้งการฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่และมัดเล็ก cardio ปอดและหัวใจ ความยืดหยุ่น การทรงตัว และที่สำคัญที่สุดคือต้องปลอดภัยกับผู้เรียนที่มีพื้นฐานการออกกำลังแตกต่างกัน หรือว่าผู้ที่มีข้อจำกัดด้านสุขภาพค่ะ
เช่นการตัวต่อตัวตัวอ่อนแบบนี้ครับ เราก็อาจจะมีความรู้วันนี้มา save เขาได้มากขึ้น เพราะในสมัยก่อน โนราเนี่ยจะ คนเมื่อก่อนเนาะเขาจะห่วงวิชาก็อาศัยแค่ดูแล้วมาทำบางทีการลงฉากลงมุมอาจจะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่แต่พอเรามี ไทยฟิตเอามาทำแบบนี้ เราก็มี feedback ว่าเราเนี่ยเอาองค์ความรู้เนี่ยมาปรับโนราให้ ปรับพื้นฐานโนราขึ้นอีกนิดนึง
เราอะแค่อยากดึงให้วัฒนธรรมมันเข้าใกล้มนุษย์ เข้าใกล้คนในยุคปัจจุบัน มันต้องแทรกซึมไปในวิถีชีวิต แล้ววิถีของคนเรามันไม่ได้เป็นคนที่มาเรียนรำทุกคน แต่ว่าออกกำลังกายเหรอ มันน่าจะเป็นส่วนที่ง่ายที่สุดที่คนเราตอนนี้ทุกคนรักสุขภาพ ทุกคนแบบเห็นความสำคัญของสุขภาพ แล้วมันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้ร่างกายของคนน่ะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงทั้งกายและใจค่ะ ก็เลยเป็นส่วนสำคัญเลยที่เราทำ ไทยฟิตขึ้นมา แล้วก็โปรเจกต์โนราไทยฟิตด้วย
เดียใหม่ๆแบบนี้แหละครับ เพื่อให้มันขยายผลไปในมิติ
สารคดีสั้นโนรา X ไทยฟิตค่ะมีรอบฉาย 2 วันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นงานสารคดีที่มีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
นั่นคือวันที่ 8 และก็ 9 เมษายน วันละ 3 รอบค่ะ ที่โรงภาพยนตร์ลีโด และอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ 29 เมษายนที่พยัคฆ์แกลเลอรี่ค่ะ ส่วนคลาสออกกำลังกายด้วยท่าโนราเปิดรอบพิเศษอีกครั้งในวันที่
การใช้กล้ามเนื้อของเขามีความน่าสนใจ
9 เมษายน
แต่เราทำท่าให้ถูกหลักอะทำไม่ถูกหรอก
เวลา 13:20 น.เป็นต้นไปนะคะ
ก็ คิดว่า